งานกสทช.แผนกโทรคมนาคมแห่งชาติ ขณะนี้ทางสำนักงานจะทำการระงับหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ หากมีข้อสงสัย กรุณากด0เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังให้บริการเต็มทุกคู่สาย กรุณารอสายสักครู่ค่ะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังให้บริการเต็มทุกคู่สาย
สวัสดีครับสำนักงานโทรคมนาคมยินดีให้บริการครับ
สำนักงานอะไรนะครับ
สำนักงานโทรคมนาคมครับ
โทรคมนาคม
ครับ
สำนักงานอยู่ที่ไหนครับ
พหลโยธินครับ
ครับ มีอะไรครับ
ไม่ทราบต้องการติดต่อเรื่องอะไรครับ
อ้าวโทรมาหาผม ผมต้องถามที่คุณติดต่อผมเรื่องอะไร
อันนี้คุณกดศูนย์มาหรือเปล่าล่ะครับ
ใช่ครับ
ผมก็ต้องถามคุณสิครับ
อ้าวโอเปอเรเตอร์คุณให้ผมกดศูนย์มาครับ ก็จะสอบถามว่ามีอะไรครับ จะระงับผมเรื่องอะไรยังไง
คุณกดมาผมต้องถามคุณว่าติดต่อเรื่องอะไรล่ะครับ
อันนี้ผมก็ถามคุณแล้วอ่ะ ให้ผมติดต่อเรื่องอะไร ให้กดศูนย์มาเนี่ย
ถ้าผมถามคุณนะคุณติดต่อเรื่องอะไรครับ
อ้าวแล้วระบบคุณน่ะ คือมันคืออะไร ระบบคุณให้ติดผมติดต่อมาเนี่ยคืออะไร ระบบคุณน่ะ
ถ้าคุณกดศูนย์มาแล้วต้องถามนะครับ
ก็ถามอะครับ จะระงับผมเรื่องอะไรเนี่ยผมก็ถามอยู่เนี่ย
ถามไม่ทราบจะรับโทรศัพท์สัญญาณจะ
เอาไอ้ฮา ยังไม่ทันพูดฮาเลย
ได้ยินเสียงวิทยุไง
วางไปแล้ว